กกต.ประกาศรับรองสสครบ ห้าร้อย คนนะครับเผยรับหนังสือรับรองได้ตั้งแต่พรุ่งนี้ย้ำรับรองก่อนไม่ตัดสิทธิ์ตรวจสอบทุจริตเลือกตั้งยังไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญสืบคุณสมบัติพิธาเหตุยังรวบรวมข้อเท็จจริงไม่แล้วเสร็จนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยนายกิติพงศ์บริบูรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดเผยวันนี้นะครับว่าทางสำนักงานกกต.เนี่ยได้เสนอผลการนับคะแนนเลือกตั้งแบบสสเขตสี่ร้อยเขตและแบบบัญชีรายชื่อนะครับหนึ่งร้อยคนพรรคการเมืองจำนวนหกสิบเจ็ดพรรคการเมืองพร้อมทั้งผลการตรวจสอบเบื้องต้นจากรายงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและก็รายงานตรวจสอบสิทธิสมัครเลือกตั้งของผู้ได้รับการเลือกตั้งรวมถึงนะครับเรื่องร้องคัดค้านการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดและก็ กลุ่มภารกิจงานสืบสวนสอบสวนการเลือกตั้งสสนะครับ คือที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้มีมติให้ประกาศผลการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตทั้งสี่ร้อยเขตครับแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อครบทั้งหนึ่งร้อยคนโดยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งยังมีอำนาจสืบสวนและก็ไต่สวนตามมาตราหนึ่งสามแปดพรบการเลือกตั้งสสสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดดังนั้นหากว่าประกาศผลการเลือกตั้งแล้วแต่ว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือว่าผู้ใดทุจริตการเลือกตั้งหรือว่ารู้เห็นกับการกระทำของคนอื่นให้กกต.นะครับยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นนะครับสำหรับจำนวนคะแนนเสียงที่เป็นคะแนนดีนำมาคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อมีทั้งสิ้นนะครับ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปด คะแนนครับโดยสัดส่วนคะแนนต่อสสหนึ่งคนคือ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คะแนนเมื่อคำนวณแล้วมีจำนวน สิบเจ็ด พรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งคือพรรคก้าวไกล สามสิบเก้า คนพรรคเพื่อไทย ยี่สิบเก้า คนพรรครวมไทยสร้างชาติ สิบสาม คนพรรคประชาธิปัตย์ สาม คนพรรคภูมิใจไทยนะครับสามคนพรรคประชาชาติเนี่ยสองคนพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคท้องที่ไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคเป็นธรรมพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังสังคมใหม่พรรคเสรีรวมไทยและพรรคใหม่ได้พรรคละหนึ่งคนครับส่วนกระบวนการจะต้องเร่งให้แล้วเสร็จก่อนโหวตนายกหรือไม่เลขากกต.ก็ย้ำว่าเราไม่สนใจเรื่องการเมืองแต่ว่าเป็นเรื่องของกระบวนการการทำงานต้องได้ข้อเท็จจริงให้สิ้นกระแสความซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายถ้าจะมีความรวดเร็วก็เกิดขึ้นกับการทำงานไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแต่อย่างใดนายแสวงก็ยังกล่าวถึงข้อร้องเรียนการทุจริตการเลือกตั้งในหลายเขตนะครับว่าขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างที่สำนักงานกำลังพิจารณาซึ่งมีกรอบระยะเวลานะครับให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีและก็ที่ว่ามีการประกาศสิทธิเขตไปก่อนเพราะว่ามองว่ากระบวนการพิจารณาสืบสวนไม่สามารถทำให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหกสิบวันตามที่กฎหมายกำหนดได้เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะได้มีโอกาสแก้ต่างให้กับตัวเองจึงได้ประกาศผลไปก่อนโดยที่ไม่ตัดอำนาจการตรวจสอบของกกต.นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับ